เรื่องของอภินิหารบุญญฤทธิ์ของหลวงพ่อเล็กๆน้อยๆมีคนหนึ่งเป็นน้องชายของคุณสมชาย ชื่อฤทธิ์เป็นคนมีฤทธิ์มากชอบลองของอยู่เสมอตั้งแต่เด็กมาแล้ว บ้านอยู่กำแพงเพชรมีภาพหลวงพ่อเกษมอยู่หลายภาพ อยู่ๆนายฤทธิ์ได้กล่าวขึ้นว่าถ้าหลวงพ่อเกษมแน่จริงให้ผมถูกหวยโดยผมไม่ต้องเล่นเขาพูดตะโกนเสียงดัง อ่าใครได้ยินก็แทบช็อก กลัว ในคนนี้จะถูกเทวดาลงโทษ แต่ว่าหลวงพ่อนั้นท่านเมตตามากคงจะไม่เป็นอะไร สำหรับในใจคนที่เล่าเรื่องนี้ให้ฟังก็คิดว่าถ้าน้องชายไม่ถูกหวยเพราะไม่ได้เล่นผู้คนทั้งโลกเขาก็จะเห็นใจหลวงพ่อว่าอยู่ถึงลำปางไอ้คนตะโกนมันอยู่จังหวัดกำแพงเพชรไม่ได้ยินไม่รู้ไม่เห็นก็จะไม่มีใครว่าหลวงพ่อแต่ประการใด แต่ว่าเรื่องมันไม่เป็นอย่างนั้นปรากฏว่างวดนั้นน้องชาย ถูกหวยทั้งๆที่ไม่ได้เล่นแม่ กล่าวคือเขาเดินไปตามถนนเก็บลอตเตอรี่ได้หนึ่งคู่ก็เก็บเอาไว้ ผลการออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลเขาถูกสามตัวล่างได้เงินมาจำนวนหนึ่ง นายฤทธิ์รีบนำเงินหนึ่งร้อยบาทที่ได้จากการถูกสามตัวล่างรัฐบาล ไปลำปางขอเข้าพบหลวงพ่อทันทีพลางถวายเงินหนึ่งร้อยบาททำบุญกับหลวงพ่อ หลวงพ่อก็นำเงินหรือแบงค์ร้อยนั้นไปเป่าๆแล้วก็ส่งเงินให้นายฤทธิ์แล้วกล่าวบอกว่าให้เป็นขวัญถุง นายฤทธิ์เมื่อได้กราบลามาแล้วก็นำเงินนั้นไปเล่นหวยกินรวบงวดที่จะถึงต่อไปทันที โดยเล่นร้อยบาทนั่นแหละแล้วก็เอาเบอร์เลขท้ายแบงค์ร้อยที่หลวงพ่อคืนมานั้นเอาไปเล่น คือเลขหนึ่งสี่เจ็ดอ่านี่หลายปีมาแล้วนะ เมื่อผลการออกสลากออกมา เลขโชคสามตัวบนก็คือหนึ่งสี่เจ็ดตรงเพง นายฤทธิ์ได้นำเงินส่วนหนึ่งมากพอดูนำไปถวายวัดแห่งหนึ่งแล้วก็นับต่อนนั้นมา นายฤทธิ์ไม่ได้ทดลองหลวงพ่ออีกเลย สำหรับผู้ที่ใกล้ชิดหลวงพ่อแล้วย่อมทราบดีว่า ถ้าหลวงพ่อถูกร้องขอให้เป่าหรือว่าเป่าศีรษะ อ่า ท่านเป่าให้นะวิเศษนัก แต่ถ้าหากว่าหลวงพ่อเรียกเข้าไปเป่าเองนั่นหมายถึงว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นแล้วให้ระวัง แต่ถึงจะระวังอย่างไรก็มักจะเจอจนได้ แม้ไม่ตายก็ผวาไปนาน อย่างเช่นรายคุณเคียงหรือคุณนพพล ถูกหลวงพ่อเรียกเข้าไปแล้วเป่าหัวให้ คุณเคียงใจไม่ดีเลยแม้จะรู้ว่าหลวงพ่อท่านเป่าให้แล้วต้องไม่ตายแต่ว่ามันจะเจ็บตัวนี่สิมันจะกลายเป็นเรื่องหวาดเสียวเป็นอย่างมาก ต่อมาคุณเคียงได้กลับมากรุงเทพ ระหว่างขับมอเตอร์ไซค์มาถึงบริเวณอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ เกิดอุบัติเหตุรถมอเตอร์ไซค์คุณเคียงปะทะเข้ากับรถบรรทุก รถมอเตอร์ไซค์พังยับร่างคุณเคียงกระเด็นไปฟุบอยู่ใต้ท้องรถคันหนึ่งสลบไปชั่วครู่เสื้อกางเกงขาดมีรอยถลอกทั่วตัว มีผู้นำร่างคุณเคียงไปส่งโรงพยาบาล ต่อมาเมื่อแพทย์ตรวจดูแล้วกลับไม่มีอะไรชำรุดเลยอยู่โรงพยาบาลสองสามวันก็กลับบ้านได้